มันเหมือนกับว่าชีวิตอาจารย์อ๊อดเนี่ยเปลี่ยนมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเพราะระบบของโลกเนี่ยต้องสะสม หาความสำเร็จ
อืม
ทุกคนหาความสำเร็จทางโลกอ่ะแล้วอยู่ๆเนี่ยอาจารย์มาให้พลิกเนี่ย
อืม
คนที่อยู่ทางโลกเนี่ย มันเปลี่ยนไปได้ยังไงอย่างอาจารย์น็อตเนี่ยเปลี่ยนไปได้ยังไงเนี่ยมันซึ่งอาจารย์น็อตต้องชี้ให้คนฟังฟังว่าอยู่ๆเนี่ย จากคนที่อยู่ทางโลกเนี่ยโลกสอนให้เราสะสมหาความสำเร็จทางโลก มีเงินมีรถมีบ้านมีครอบครัวมีลูกมีเมียอยู่ๆมาเป็นอาจารย์น็อตอย่างเงี้ยอาจารย์น็อตต้องชี้ให้เข้าใจนะประเด็นที่คาใจที่ผมอยากจะเปิด
อืม
ใช่ไหม คือมันมันแปลกอะคือ มันเปลี่ยนมาตรงนี้ได้ยังไงมันมาไกลมาก คือคนทางโลกไม่เข้าใจอยู่ๆทะเลอะทะล่าเข้ามาวัดมารู้รู้รู้แต่ว่ารู้เนี่ยความทุกข์มันตั้งอยู่ไม่ได้ อย่างอาจารย์อ๊อดเนี่ยพลิกชีวิตเลยนะเมื่อมาพบต้นตอ ของชีวิตก็คือจิตตรงนี้ถูกไหม เออเนี่ยคุยกันแล้ว
ก็ คือแต่เดิมอะนะด้วยความไม่รู้นะความไม่รู้ของของตัวเองนี่แหละ เป็นความหลงผิดเป็นความเข้าใจผิดแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ว่ามีตัวมีตนมีเรา เมื่อมีตนมีเราเนี่ยมันก็ต้องแสวงหาเพื่อให้ตนเนี่ย
เพื่อเรา
ให้เราเนี่ยได้มาซึ่งความปรารถนานะเพราะนั้นมองง่ายๆเลยในเรื่องของทางโลกเนี่ยนั่นแหละคือการดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองได้มา
สนองอัตตา
อืมแล้วก็มันไปเชื่อว่าถ้าเราได้มาเนี่ยเราจะเป็นมีความสุขมีความสมบูรณ์นะ
อืม แน่นอน
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จพอเรา มุ่งมาทางธรรมะ ตอนแรกก็เหมือนกันก็ยังมีเราอีกเป็นผู้ดิ้นรนแสวงหาในทางธรรมะ
อืม สนองหาความสุขความสำเร็จทั้งโลกทั้งธรรม
อ่าเพื่อเข้าใจธรรมะเพื่อเราจะได้ทุกข์น้อยลงเพื่อเราพ้นทุกข์หรือเพื่อเรามีความสุขในทางธรรมะ
อืม เอ่อความสุขหรือนิพพาน
อ่าแต่ในขั้นนี้มันก็ยังมีเราอยู่
อืม
นะแต่เมื่อศึกษาไปลึกๆลึกๆได้ยินได้ฟังคำสอนมีผู้บอกแล้วบอกอีกว่ามันมีแต่สังขารเนาะที่เป็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยเฉพาะความเป็นอนัตตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว่ามัน
อืม อืม
มันเข้าใจมาตามลำดับ
อืม
เมื่อเข้าใจมาตามลำดับเสร็จแล้วเนี่ยการที่จะให้เห็นว่า มันเป็นอนัตตาจริงๆเนี่ยเดิมนะ เดิมเนี่ยเราไม่เข้าใจเราเนี่ยมีอัตตาไปเรียนไปเห็นสภาวะธรรมต่างๆเห็นว่ามันเป็นสังขารอนิจจังทุกขังอนัตตาเอาเริ่มต้นที่ที่มีเราเนาะ
อืมอืม อืม
มีเราไปเรียนธรรมะแล้ว
ตอนที่ยังโง่อยู่เนี่ย
แล้วเราตอนนี้เริ่มมีปัญญาบ้างแล้ว
อืม
เราก็จะเห็นว่าสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือยังมีเราเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็น เนาะพอเรียนธรรมะมาเยอะนี่มันต้องมีความรู้มีความเข้าใจ
อืม
ก็เข้าใจเรื่องธรรมะเลยว่าเออได้ยินได้ฟังแล้วฟังมาทุกอย่างก็อนิจจังทุกขังอนัตตา
อืมอืม แต่ก็ยังทุกข์อยู่
ตอนนี้มันก็ยังหลงผิดอยู่
อืม
คือมันเข้าใจถูกระดับหนึ่ง
มี มีความเข้าใจละ
อ่าเข้าใจถูกระดับหนึ่งแต่ยังไม่สมุจเฉท
อืม
ยังไม่ตัดขาด
ยังไม่ขาด
จนกระทั่งเรียนไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่ามีผู้มาบอกอีกว่ายังมีผู้รู้ มีผู้รู้ก็คือไม่ใช่ใครหรอกเรานี่ไอ้ตรงคำว่าเราตรงนี้แหละ
ตอนตอนนั้นน่ะเข้าใจแต่ยังไม่เจอตัวรู้
ยังไม่เจอผู้รู้ไม่เคยรู้จักเลย
อืม
เป็นผู้รู้ไปแล้วแต่ไม่รู้จักผู้รู้
อืม
ก็เลยเป็นรู้รู้ธรรมะรู้นั่นรู้นี่นะจนกระทั่งเนี่ยมีกัลยาณมิตรมาบอกว่ามันยังมีผู้รู้อยู่นะต้องข้ามผู้รู้นะวิธีข้ามผู้รู้ต้องรู้ผู้รู้ทีนี้ตอนแรกก็ไม่รู้จักผู้รู้ แต่เมื่อมีการยกตัวอย่างประกอบเช่นถามว่า เช่นมีการถามนะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลามันมีความสุขมีความสงบมีความว่างใครเป็นคนรู้
อืม
คำตอบก็คือเรารู้
อืม
หรือว่าใครเป็นคนรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาคำตอบก็คือเรา พอได้คำตอบแค่นี้ปั๊บเลยพบเราพบผู้รู้
อืม อืม
พอพบผู้รู้ปั๊บผู้รู้ก็เป็นสิ่งถูกรู้
อืม
พอผู้รู้เป็นสิ่งถูกรู้ปั๊บมันก็เห็นว่าอ้าวผู้รู้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนี่สุดท้ายก็ไม่ยึดผู้รู้
อืม
พอไม่ยึดตรงรู้ตรงนี้มันจะเกิดการปล่อยวางทั้งสิ่งถูกรู้ทั้งผู้รู้พอปล่อยวางเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าใจเลยว่าตรงนี้แหละคือวิมุตติเป็นความหลุดพ้นหลุดพ้นจากอารมณ์เนาะหลุดพ้นจากสิ่งถูกรู้หลุดพ้นจากผู้รู้ ก็เป็นวิมุตติพอวิมุตติเสร็จแล้วมันแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งเขาเรียกว่ามันเริ่มชัดแล้วโอ้ไอ้นี่มันเป็นมรรคนี่เป็นมรรคเป็นผลเป็นมรรคเป็นผลก็คือหมายความว่ารู้แบบนี้รู้อย่างที่หลวงพ่อเล่าอะเนาะ รู้แบบนี้เป็นมรรคเจริญให้มากเจริญให้มากโดยเฉพาะเจริญให้รู้เท่าทันผู้รู้รู้เท่าทันผู้รู้แล้วก็วางวางวางการวางในที่นี้ไม่มีตัวตนผู้วางเนาะเพราะเป็นวิมุตติคือรู้แจ้งเห็นจริงเออรู้แจ้งเห็นจริงคือได้แต่รู้ได้แต่รู้ได้แต่รู้
เป็นธรรมชาติละ
ขณะที่รู้มันเกิดการวางออโต้ขณะที่รู้เกิดการวางออโต้เพียรตรงนี้ให้มากคำว่าเพียรตรงนี้ให้มากก็ต้องเข้าใจอีกว่ามีผู้เพียรไหมถ้ามีผู้เพียรต้องเห็นผู้เพียร
อืม
ใช่ไหมถ้ามีผู้พยายามต้องเห็นผู้พยายามถ้ามีผู้โยนิโสต้องเห็นผู้โยนิโส รวมกระบวนการเห็นเท่าทันต่อสังขารที่มันกำลังปรุงแต่งในปัจจุบันแค่นี้แหละเนี่ยเป็นมรรคเป็นผล
คือคือเบื้องต้นเนี่ยมันจะเอา เราไปหาธรรมะ ความสงบหรือนิพพานแต่ว่าพอละเอียดเข้าละเอียดละเอียดเข้าเนี่ยมันพบกระบวนการว่า มีสิ่งถูกรู้กับ ผู้รู้ละ แต่ว่า อาจารย์อ๊อดจับได้ว่าผู้รู้ก็ถูกรู้อีกทีตรงเนี้ยชั้นที่สามเนี่ยคือชั้นที่หนึ่งการปฏิบัติธรรมะเข้าหาความสงบสมถะก่อน ขั้นต่อมาพบผู้รู้กับความสงบแยกจากกันละพบผู้รู้ละทีนี้มีสติคือของอาจารย์เนี่ยมันเป็นชั้นที่หนึ่งสิ่งถูกรู้ชั้นที่สองผู้รู้ชั้นที่สามเนี่ยมันเป็นหลักรู้
เป็นวิมุตติเออตรงนี้ท่านเรียกว่า
รู้มันเป็นหลักรู้นะมันเป็นมรรคหลักรู้หรือมรรคเนี่ยเมื่อรู้เนี่ย มันวาง อันนี้เรียกว่ารู้ถูกหรือหลักรู้อะนะเออแต่ว่าตรงเนี้ยต้องต้องขยายโฟกัสอีกที หลักรู้หรือรู้ที่ถูกต้องเนี่ยมัน มันไม่เอาสิ่งถูกรู้มันไม่หลงไปตะครุบสิ่งถูกรู้แล้วมันเห็นผู้รู้อีก แล้วก็มันก็วางผู้รู้ได้ปล่อยผู้รู้ได้ แต่ว่าตรงเนี้ย มันมาไกลเกิน
ตรงนี้
มัน advance เกิน
มันแต่ว่าถ้าตามลำดับผู้มีปัญญาเนี่ยเห็นตามลำดับแล้ว
อืม อืม
ก็สามารถที่จะไปฝึกตนได้
ไอ้เหมือนถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็มีผู้รู้อยู่นะถ้าเราสังเกต
ก็มี
รู้รู้ใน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 ลักษณะที่ว่าเราไปครองรู้นั่นอยู่
เอาเป็นว่า
ยังไม่มีปัญญาที่จะวาง
เอาเป็นเอาเป็นว่าสิ่งใดปรากฏขึ้นสิ่งนั้นเป็นสิ่งถูกรู้
มีเรารู้ เออ เออ
ทีนี้สมมติว่ามารู้จักขั้นขั้นผู้รู้แล้วนะ
เออ
พอขั้นผู้รู้ปั๊บ มันมีเขาเรียกว่ามีกิริยาไปดูผู้รู้นี่แสดงว่าไอ้ตัวกิริยานี้ก็เป็นสิ่งถูกรู้
สติ เออ
เห็นไหมมันจะไวและสติคล่องแคล่วว่องไวหรือความพยายาม
ก็ไม่เอาอีกว่างอีก
พยายามที่จะไปดูไอ้ผู้รู้ไอ้นี้ก็เป็นสังขารเหมือนกัน
อืม
ไอ้ตัวตั้งใจอ่ะตั้งใจอ่ะ
จะพยายามไปจัดการ
ไอ้ตัวตั้งใจเนี่ยเราต้องรู้จักมันก่อน
อืม
เพราะจริงๆอ่ะธรรมชาติเดิม
เรียกว่าเจตจำนงเจตนา
ธรรมชาติเดิมเนี่ยมันไม่มีการตั้งใจไม่มีการพยายามไม่มีการที่จะ เอ่อเอ่อที่จะรู้อะไร
แต่แต่คนใหม่ต้องมีตัวตั้งต้องล่อก่อน
คือเดิมอ่ะนะ ก็ฟังให้จบสิเพราะว่าคือตรงนี้แหละหลวงพ่อกำลังจะชี้บอกว่า
เออ
ธรรมชาติแท้เนี่ยหมายความว่ามันไม่มีพฤติกรรมตรงนี้
อืม
แต่ทีนี้ถ้าคราวใดไปพบว่ามันมีพฤติกรรมก็เพียงแค่ แค่รู้มันแล้วก็คือทิ้งอ่ะเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะมันมีพฤติกรรมมากมายที่จงใจพยายามทุกอย่างแต่ก็เห็นได้รู้ได้แล้วก็แค่รู้แค่รู้แค่รู้ ผ่านเลย จะไม่พยายามตั้งใจมันก็ทำไม่ได้จะตั้งใจอย่างเดียวก็ทำไม่ได้รวมแล้วมันก็คละกันไปทั้งที่มีความตั้งใจก็มีที่ไม่ตั้งใจก็มีแต่รู้อันนั้นแหละเป็นหนึ่งแหละหมายความว่าแจ่มแจ้งในสิ่งพวกนี้เพราะฉะนั้นภาคปฏิบัติก็คือทำอะไรก็ได้แต่ก็เข้าใจด้วยปัญญาว่าเออทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ปรากฏให้รู้
อืม
ใช่ไหมอย่างนี้มันก็วิมุตติอย่างเดียวแล้ว
ตรงตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยอาจารย์เชี่ยวชาญละแต่ว่าคนใหม่เนี่ยต้องเห็นภาพให้เข้าใจก่อนว่า หลักรู้อ่ะมันคือหลักรู้นะอยู่ที่รู้เนี่ยรู้ยังไง
ก็นี่ไงคือตรงไหนที่ไม่เข้าใจ สมมติหลวงพ่อพูดแบบนี้เนาะ พูดแนะนำหมดแล้วพอไม่เข้าใจก็ถามพอถามเสร็จหลวงพ่อก็อธิบายพยายามตั้งใจฟังพอฟังเสร็จถ้าเข้าใจแล้วก็เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็คุยซ้ำคุยซ้ำคุย
อืม อืม เอาไปทำ อืม
ที่บอกซ้ำๆแล้วก็แต่สุดท้ายต้องไปตรงไหนที่เข้าใจแล้วก็ต้องไปไปฝึกซ้อมให้ชำนาญ สมมติหลวงพ่อพูดถึงเรื่องสิ่งถูกรู้อ้าวโยมเข้าใจแล้วว่าเออสิ่งที่ปรากฏทางหูตาจมูกลิ้นกายใจอารมณ์ธรรมารมณ์เป็นสิ่งถูกรู้ใช่ไหมสมมติเข้าใจหมดแล้วตอนนี้มันมีผู้รู้ถ้าเขาไม่รู้จักผู้รู้เราก็ต้องอธิบายว่า
อืม
ผู้รู้เนี่ยเวลามันรู้อะไรเนี่ยลองสังเกตดิมันก็จะมีการอธิบายในสิ่งที่ไปรู้แล้วก็ให้เห็นไอ้ตัวอธิบายนั่นแหละ
อาทีนี้เอ้ยหมดเวลาแล้วผมจะหยุดตรงนี้ก่อน คนปฏิบัติเนี่ยยิ่งดูจิตอะนะมันจะควานหาทั้งอารมณ์ทั้งผู้รู้
แล้วก็ไม่เห็นผู้ควาน
ไม่วาง
ไม่เห็นผู้ควาน